การเฝ้าระวังการติดเชื้อ เอช ไอ วี โรคเอดส์ในประเทศไทย การติดเชื้อ เอช ไอ วี ถูกรายงานครั้งแรกที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ โดยพบในกลุ่มชายที่มีเพศสัมพันธ์กับชาย ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด มีรายงานการติดเชื้อ เอช ไอ วี ในประเทศไทยครั้งแรกจากผู้ชายที่มีเพศสัมพันธ์กับชาย หลังจากนั้นพบการระบาดในกลุ่มผู้ใช้สารเสพติดชนิดฉีดเข้าเส้น ซึ่งต่อมาพบว่าสาเหตุสำคัญของการระบาดเกิดจากการแพร่เชื้อโดยการมีเพศสัมพันธ์ ทำให้เกิดการระบาดสู่กลุ่มหญิงวัยเจริญพันธุ์ ซึ่งเป็นแม่บ้าน ภรรยา และตั้งครรภ์ในเวลาต่อมา นั่นจึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการติดเชื้อ เอช ไอ วี ในเด็กแรกเกิด และยังเป็นการแพร่ระบาดสู่ทุกกลุ่มประชากร หลังจากพบผู้ป่วยรายแรกในไทย ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด มีการจัดตั้งระบบเฝ้าระวังโรคเอดส์ โดยการรายงานผู้ป่วยเป็นระบบแรก ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง มีการเฝ้าระวังการติดเชื้อ เอช ไอ วี เอช ไอ วี Zero Surveillance หรือ เอช เอส เอส ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด มีการเฝ้าระวังพฤติกรรมที่สัมพันธ์กับการติดเชื้อ เอช ไอ วี Behavioral Surveillance System หรือ บี เอส เอส ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มีการเฝ้าระวังการติดเชื้อ เอช ไอ วี จากแม่สู่ลูก ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีการเฝ้าระวังการติดเชื้อ เอช ไอ วี ร่วมกับพฤติกรรมที่สัมพันธ์กับการติดเชื้อ เอช ไอ วี ในกลุ่มชายที่มีเพศสัมพันธ์กับชาย ด้วยการสุ่มตัวอย่างด้วยวิธี Time Location Sampling ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มีการเฝ้าระวังการติดเชื้อ เอช ไอ วี รายใหม่ การเฝ้าระวังพฤติกรรมที่สัมพันธ์กับการติดเชื้อ เอช ไอ วี ในกลุ่มนักเรียน โดยใช้คอมพิวเตอร์มือถือ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มีการเฝ้าระวังเชื้อดื้อยาต้านไวรัส ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีการเฝ้าระวังการติดเชื้อ เอช ไอ วี ร่วมกับพฤติกรรมที่สัมพันธ์กับการติดเชื้อ เอช ไอ วี ในกลุ่มพนักงานบริการหญิง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีการเฝ้าระวังการติดเชื้อ เอช ไอ วี ร่วมกับพฤติกรรมที่สัมพันธ์กับการติดเชื้อ เอช ไอ วี ในกลุ่มผู้ใช้สารเสพติดชนิดฉีด ด้วยการสุ่มตัวอย่างแบบเครือข่าย การเฝ้าระวังการติดเชื้อ เอช ไอ วี ร่วมกับพฤติกรรมที่สัมพันธ์กับการติดเชื้อ เอช ไอ วี ในกลุ่มแรงงานข้ามชาติ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีการเฝ้าระวังการติดเชื้อ เอช ไอ วี ร่วมกับพฤติกรรมที่สัมพันธ์กับการติดเชื้อ เอช ไอ วี ในสังกัดสถานบริการกลุ่มพนักงานบริการหญิงที่ไม่สังกัดสถานบริการ ด้วยวิธีการสุ่มตัวอย่างแบบเครือข่าย ในปัจจุบันการเฝ้าระวังการติดเชื้อ เอช ไอ วี และโรคเอดส์ที่ดำเนินการโดยกองระบาดวิทยาแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มใหญ่ได้แก่ หนึ่ง ระบบที่เป็นการเฝ้าระวังเชิงรับ Passive Surveillance ได้แก่ การเฝ้าระวังโรคเอดส์โดยการรายงานผู้ป่วย อี ไอ ไอ เอส ซึ่งปัจจุบันการเฝ้าระวังและรายงานการติดเชื้อ เอช ไอ วี และโรคเอดส์โดยการใช้ข้อมูลบริการทางการแพทย์และสุขภาพตามมาตรฐานกระทรวงสาธารณสุข การเฝ้าระวังโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ Sexual Transmitted Infection System เอส ที ไอ และ สอง ระบบที่เป็นการเฝ้าระวังเชิงรุก Active Surveillance ซึ่งสำรวจปีละครั้งหรือปีเว้นปี ซึ่งแบ่งออกเป็นการสำรวจที่เป็นประจำและการสำรวจเฉพาะ ซึ่งการสำรวจที่เป็นประจำได้แก่ การเฝ้าระวังการติดเชื้อ เอช ไอ วี การเฝ้าระวังการติดเชื้อ เอช ไอ วี รายใหม่ และการเฝ้าระวังพฤติกรรมที่สัมพันธ์กับการติดเชื้อ เอช ไอ วี Behavior Surveillance System บี เอส เอส ส่วนการสำรวจเฉพาะ ได้แก่การเฝ้าระวังการติดเชื้อ เอช ไอ วี โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ร่วมกับพฤติกรรมที่สัมพันธ์กับการติดเชื้อ เอช ไอ วี ในกลุ่มชายที่มีเพศสัมพันธ์กับชาย กลุ่มพนักงานบริการหญิงที่มีและไม่มีสังกัดสถานบริการ การเฝ้าระวังและรายงานการติดเชื้อ เอช ไอ วี และโรคเอดส์ โดยการใช้ข้อมูลบริการทางการแพทย์และสุขภาพตามมาตรฐานกระทรวงสาธารณสุข เป็นการเฝ้าระวังโรค โดยการรายงานผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี และโรคเอดส์ทุกคนที่มารับบริการ ในสถานบริการทั้งภาครัฐและเอกชน โดยให้รายงานตั้งแต่พบการติดเชื้อจนกระทั่งเสียชีวิต ระบบ อี ไอ ไอ เอส เป็นการเฝ้าระวังโรคเพื่อเรียบเรียง วิเคราะห์ สรุปผล และเผยแพร่ให้แก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในรูปแบบรายงานมาตรฐานเป็นรายเดือน รายมาส และหรือรายปี ตามตัวชี้วัดและประเด็นเนื้อหาหลักดังนี้ ข้อมูลบ่งชี้แนวโน้มความรุนแรงของการติดเชื้อ เช่น เวลา บุคคล สถานที่ และปัจจัยเสี่ยง ข้อมูลบ่งชี้ ผลการดำเนินงานด้านการดูแลรักษาในการลดอัตราป่วย การอยู่โรงพยาบาล อัตราการเสียชีวิต และปัจจัยที่เกี่ยวข้อง การเฝ้าระวังโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ เป็นการเฝ้าระวังโรคจากการรายงานผู้ป่วยทุกคนที่มารับบริการในสถานบริการทั้งภาครัฐและเอกชน ใน เจ็ด โรคได้แก่ ซิฟิลิส หนองใน หนองในเทียม แผลริมอ่อน กามโรคของต่อมและท่อน้ำเหลือง เริมของอวัยวะสืบพันธุ์และทวารหนัก และหูดอวัยวะเพศและทวารหนัก ทั้ง เจ็ด โรคนี้ การเฝ้าระวังจะเรียบเรียง วิเคราะห์ สรุปผล และเผยแพร่แก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในรูปแบบรายงานมาตรฐานเป็นรายเดือน รายไตรมาส และรายปี ตามตัวชี้วัดและประเด็นเนื้อหาหลักดังนี้ ข้อมูลบ่งชี้แนวโน้มความรุนแรงของการติดเชื้อ ข้อมูลบ่งชี้อัตราป่วย การเฝ้าระวังการติดเชื้อ เอช ไอ วี เริ่มดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ใน สิบสี่ จังหวัด ก่อนที่จะขยายไปการสำรวจทั่วประเทศในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม โดยอาศัยวิธี Repeat Survey การสำรวจการติดเชื้อในกลุ่มประชากรเฉพาะที่สามารถทำสำรวจได้ง่ายใน ห้า กลุ่มประชากร ได้แก่ หญิงที่มาฝากครรภ์ ผู้บริจาคโลหิต พนักงานบริการหญิง ชายที่มาตรวจโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และผู้ใช้สารเสพติดชนิดฉีด โดยดำเนินการสำรวจปีละหนึ่งครั้ง ซึ่งผลการเฝ้าระวังที่ได้จะใช้บอกแนวโน้มการติดเชื้อในกลุ่มประชากรที่เฝ้าระวัง การเฝ้าระวังการติดเชื้อ เอช ไอ วี รายใหม่ เริ่มดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ใน สี่สิบ จังหวัด อาศัยวิธีการสำรวจซ้ำในประชากรกลุ่มเดิม Repeated Survey โดยสำรวจการติดเชื้อใน สอง กลุ่มประชากร คือ หญิงที่มาฝากครรภ์ และพนักงานบริการหญิง โดยดำเนินการเอาซีรั่มที่มีผลบวกจากการเฝ้าระวังการติดเชื้อ เอช ไอ วี มาตรวจทางห้องปฏิบัติการหาการติดเชื้อรายใหม่ หรืออุบัติการณ์ด้วยวิธี ไอ จี จี Capture บี อี ดี อี ไอ เอ และในปัจจุบันเปลี่ยนเป็น Limited Antigen Avidity อี ไอ เอ Assay เนื่องจากโรคเอดส์เป็นภาวะเรื้อรัง มีระยะเวลาการดำเนินโรคภายหลังจากติดเชื้อจนถึงแสดงอาการของโรคค่อนข้างนาน ทำให้ข้อมูลจากระบบการรายงานของผู้ป่วยเอดส์ไม่สามารถบอกถึงสถานการณ์การระบาดที่เป็นปัจจุบัน นอกจากนี้การเฝ้าระวังความชุกของการติดเชื้อ เอช ไอ วี เริ่มมีข้อจำกัด รวมถึงการนำยาต้านไวรัสมาใช้เพื่อดูแลรักษาผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ส่งผลให้ผู้ติดเชื้อมีอายุยืนยาวมากขึ้น ทำให้ค่าความชุกของการติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้น โดยที่อุบัติการณ์ไม่ได้สูงขึ้นด้วย การเฝ้าระวังอุบัติการณ์ของการติดเชื้อ เอช ไอ วี จึงมีความสำคัญในการอธิบายสถานการณ์ระบาดของโรคในปัจจุบัน รวมทั้งการประเมินประสิทธิผลของการดำเนินการควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของโรค การเฝ้าระวังพฤติกรรมที่สัมพันธ์กับการติดเชื้อ เอช ไอ วี บี เอส เอส การเฝ้าระวังอาศัยวิธี Repeat Survey ดำเนินการในพื้นที่เฝ้าระวัง เลือกดำเนินการในจังหวัดที่มีความพร้อมและสมัครใจเฝ้าระวังในประชากรเฉพาะ หก กลุ่ม นักเรียนมัธยมศึกษาปีที่สอง นักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ห้า ปวชสอง ทหารกองประจำการ พนักงานชายในสถานประกอบกิจการ พนักงานหญิงในสถานประกอบกิจการ ขนาดตัวอย่างประมาณ สามร้อยห้าสิบ คนในแต่ละกลุ่ม การสุ่มตัวอย่างใช้ Non-probability Sampling เพื่อทราบแนวโน้มของการมีพฤติกรรมทางเพศที่เสี่ยงในประชากรเป้าหมาย การเฝ้าระวังการติดเชื้อ เอช ไอ วี ร่วมกับพฤติกรรมที่สัมพันธ์กับการติดเชื้อ เอช ไอ วี บี บี เอส เป็นการสำรวจทุก สอง ปี ในกลุ่มชายที่มีเพศสัมพันธ์กับชาย กลุ่มพนักงานบริการชาย กลุ่มสาวประเภทสอง ใน สี่ จังหวัดเป้าหมาย ในกลุ่มพนักงานหญิงสังกัดสถานบริการ ใช้วิธี Cluster Sampling ในกลุ่มพนักงานหญิงไม่สังกัดสถานบริการ ใช้วิธีการสุ่มตัวอย่างแบบเครือข่าย ผลการเฝ้าระวังทำให้ทราบแนวโน้มความชุกของการติดเชื้อ เอช ไอ วี พฤติกรรมที่สัมพันธ์กับการติดเชื้อ เอช ไอ วี และปัจจัยที่มีผลต่อการติดเชื้อ เอช ไอ วี